สวัสดีครับพี่ป้าน้าอาทุกท่านครับมาที่คลิปสอง เดี๋ยวจะเอาตังไปให้แอดมินแล้วก็ เอาผ้าถุงมาให้ยายรองครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่ไหมครับมีพี่สาวคนหนึ่งเอฟไว้ให้ยายรองผมยังไม่ได้ไปให้ครับ ไม่รู้ เวลาไปไหนหมด ฝนตกครับตอนนี้ ฝนตก กล้องสั่นๆครับ ตกแรงมากครับ จะแกว่งนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูโฆษณาให้จบ ทุกคลิปทุกไลค์นะครับ ก็ขอบคุณพี่ทุกท่านเลยครับ ช่องนี้เป็นช่องเอ่อมีแต่พี่ๆน้องๆ ช่องครอบครัวนะครับ เดี๋ยวไปแวะดูยายก่อนอยู่ไหม ผมทานก๋วยเตี๋ยวแล้วหนังท้องตึงครับ ตาก็หย่อน ยังง่วงครับ เปิดแอร์เย็นๆนั้นง่วงเลย <laughs> ขับรถนั้น เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านยายรอง เดี๋ยวถึงบ้านกกอกแล้วครับ ไม่ว่าอยู่ไหม เห็นรถอยู่น่าจะอยู่อยู่ครับ น่าจะอยู่อยู่ครับ
ลอง
อ่า อันนี้
ขอบคุณค่ะ
พี่สมใจสมใจเอฟให้ยายรองครับ มาแล้วเอามาให้แล้ว
จ้านี่ถึงแล้วค่ะพ่อน้องเอามาให้ยายแล้วขอบคุณพี่สมใจด้วยนะคะ
ครับผม อ่า ครับ ขอขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอขอขอบคุณพี่เหรียญซีนะครับ ที่เอฟ ผ้าถุงให้อ่าแม่ทองแม่ผมครับ ตัวนี้ตัวนี้ของใคร
อันนั้นมาแต่อัน
ตัวนี้ของใครครับ
พี่สมใจให้แม่แอดมิน
อ่า เดี๋ยวไปให้แม่มิน
ให้แม่แอดมินโอเค
ครับ ขอบคุณนะครับ
ถ้าถ้าเขาเขาไม่อยู่นี่ก็อยู่ที่นาเด้อ
อ่า
แม่แอดมินนะขอบคุณพ่อน้องด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วไปแล้ว
ว่างๆหมูกระทะเนาะ
ครับผม โอเค <laughs> เออครับ
ว่างๆไหมว่างๆ
มาฝากไว้ยายรองก็ได้ ยายรองครับ มาฝาก เดี๋ยวมาฝากไว้กับยายรองครับ นี่ก็ฝากให้ยายรองเอาไปให้
จ้าให้แม่ให้แม่แอดมิน
แม่แอดมิน จากพี่
จากพี่สมใจ
พี่สนใจนะครับ
จากพี่สมใจคนเดิม
ครับ ให้แม่แอดมินนะครับฝากยายรองเอาไปให้
เดี๋ยวยายรับเป็นสะพานบุญให้ก็ได้
ตัวแทน
ตัวแทนเนี่ย ตัวแทนพ่อน้อง
ครับ
ขอบคุณพ่อน้องเด้อเพราะว่าเจ้าจะออกไปยากเนาะ
แม่น มันเข้าไปที่นาเขาไม่อยู่บ้านครับ
โอเค เขาไม่อยู่บ้านบ่
มาอยู่มันพอยู่ แค่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับ
อ่า ขอบคุณพ่อน้องด้วย ขอบคุณพี่สมใจด้วยค่ะ
ครับ อ่าแล้วกลับบ้านครับ ฝากไว้กับยายรองนะครับ เขามาอยู่บ้านครับ อยู่ที่สวนครับ แต่เข้ามันเข้าไปยากรถเข้าไปยากเลย เลยฝากไว้กับยายรอง ให้แม่แอดมินนะครับ ว่าจะมาทำคลิปนะครับ ขอบคุณพี่สมใจด้วยนะครับ แล้วก็ อีกพี่คนหนึ่งนะครับ ขอขอบคุณนะครับ กลับบ้านครับตอนนี้ กลับบ้านกันนะครับ เออแม่งอยู่ กลับไปบ้าน ฝนตกครับที่บ้านฝนตก เตางอยไม่ตกครับ ฝนตก ถึงบ้านแล้วนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ แอดมินก็ไม่อยู่ เดี๋ยวโทรหาแอดมินก่อน ถอยก่อน ได้แล้วครับ ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยว วันนี้ก็น่าจะได้ทำคลิปแค่นี้นะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ ขอขอบพระคุณ พี่ๆ ฝั่งซ้ายด้วยนะครับ แล้วก็ พี่ พี่ป้านาอานะครับ ในในช่องนี้นะครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย